ก่อนที่จะนำร่างของผู้วายชน เข้าหีบบรรจุศพ หรือเข้าโลงจะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้าง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้นำ หัวข้อเรื่องการบรรจุร่างของผู้วายชน เข้าหีบบรรจุศพ หรือภาษาทั่วไปที่เราเรียกกันว่าโลงเนี่ยจะต้องปฏิบัติอย่างไร และก็จะต้องกล่าว คาถา หรือ บทอะไรบ้างนะครับมาฝากกับท่านผู้ชมตามคำแนะนำของท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องมาก็คือคุณไพวงศ์นะครับถ้าอ่านชื่อผิดอย่างไรขออภัยด้วยนะครับ คุณไพวงศ์ขอให้ผมได้นำเสนอกับท่านผู้ชมในเรื่องของการกรรมวิธีหรือว่าพิธีกรรมก่อนที่จะบรรจุร่างของผู้วายชนในหีบบรรจุศพหรือว่าโลงเนี่ยจะต้องทำอย่างไร มาพูดคุยกับท่านผู้ชมในคลิปนี้ครับ ก่อนอื่นเรียนกับท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าตั้งแต่เล็กจนโต ใน สมัยโบราณก็ดีตั้งแต่เล็กจนโตที่เราเติบโตกันมาเรามักจะได้ยินอยู่คำคำหนึ่งก็คือการมัดตราสังนะครับการมัดตราสังเนี่ย เขาทำกันอย่างไร และมีวิธีปฏิบัติอย่างไร การมัดตราสังพูดถึงสถานการณ์ในปัจจุบันก่อนนะครับท่านผู้ชม ตลอดระยะเวลาที่ผมปฏิบัติพิธีอยู่เนี่ย ในส่วนของภาคเหนือ ยังไม่เคยเห็นศพไหนมัดตราสังเลยท่านผู้ชม ดังนั้นจึงสามารถกล่าวได้ว่าการมัดตราสังเนี่ย อาจจะเป็นวัฒนธรรมของพี่น้องทางภาคอีสานโดยเฉพาะพี่น้องภาคอีสานนั้นยังเหนียวแน่นในพิธีแบบ ที่สืบทอดกันมาแต่โบราณมาก อย่างเช่นพิธีมัดตราสังอย่างนี้เป็นต้นไม่ทราบว่าพี่น้องภาคใต้เนี่ยยังมีมัดตราสังอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าภาคเหนือ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ ที่ผมปฏิบัติพิธีอยู่นี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ย ยังไม่เคยเจอศพไหน มัดตราสังเลยครับท่านผู้ชม แม้แต่บ้านผมที่อำเภอนครไทยพิษณุโลกเนี่ย บ้านเกิดเมืองนอนผมเนี่ยก็ยังไม่มีศพไหนที่จะมัดตราสังเลย แต่เอาละ สมมติว่า วันนี้เราจะมาทำพิธีมัดตราสังกันก่อนที่จะบรรจุ ร่างของผู้วายชนในหีบบรรจุศพเนี่ยจะต้องทำอย่างไร เรามาทำความเข้าใจกันอย่างนี้ครับว่าการมัดตราสังเนี่ยก็คือการผูกศพไว้เป็นเปลาะเป็นเปลาะด้วยด้ายดิบนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่า อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับผ้าเกี่ยวกับด้ายที่จะมาใช้ในพิธีเกี่ยวกับศพเนี่ยจะเป็นผ้าดิบด้ายดิบนะครับ ไม่ใช่ผ้าสุก ด้ายสุกนะครับที่ผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แล้ว ซึ่งคำว่าสังเนี่ย หรือตราสังนั้นมีนักปราชญ์หลายท่าน ได้ให้ข้อสังเกตว่า น่าจะมาจากคำว่าสังขารมัดตราสังก็คือมัดสังขารสังขารคือร่างกายของคนเราเมื่อถึงแก่กรรมแล้วเนี่ย แต่ว่าเราไม่พูดกันเต็มคำ พูดแต่คำว่ามัตราสังนะครับอย่างนี้เป็นต้นซึ่งก็แปลว่าซากศพนั่นแหละครับท่านผู้ชม และอีกคำหนึ่งที่ใช้ใน พิธีนี้ก็คือคำว่าดอยใน ซึ่งคำว่าดอยในเป็นคำกริยาแปลว่าผูกมัดตอก เพราะฉะนั้นคำว่าดอยในจึงหมายถึงว่าการผูกศพ เอาการผูกศพ ก่อนที่จะเอาไว้ในหีบบรรจุศพเนี่ยเรียกว่าในหีบศพนั่นแหละจึงใช้คำว่าดอยในนะครับท่านผู้ชม คราวนี้การตราสังศพนี้ ราชบัณฑิตยสถานเนี่ยท่านได้สันนิษฐานไว้ว่า เห็นจะเป็นประเพณีที่มีมาแต่โบราณกาลแล้ว มีคำกล่าวในเรื่องลิขิตของ พระลอแห่งหนึ่งว่า ทะให้สามกษัตริย์ จัดสรรภูษา ตราสังทั้งสามองค์ พระจงโลงทองหนึ่งใหญ่ ใส่ล่ามกษัตริย์แล้วไส้ แต่ในโบราณกาลเช่นว่านี้จะมีมาตั้งแต่สมัยเมื่อใดเนี่ยไม่มีหลักฐานนะครับท่านผู้ชมว่า ตราสังเริ่มตั้งแต่สมัยใดมีความนิยมอย่างไรนะครับเอาเป็นว่าโบราณกาลมาก็มีการมัดตราสังตามลำดับ และท่านผู้ชมท่านใดนะครับเคย ประกอบพิธีมัดตราสังเองบ้างเคยเห็นบ้างเคยร่วมบ้างก็ลองมา แชร์ประสบการณ์ให้แฟนรายการและท่านผู้ชมได้ชมได้ฟังกันว่าเขามีพิธีอย่างนี้อย่างนี้นะอย่างนี้นะนะครับก็จะเป็นพระคุณยิ่งเป็นการเผยแพร่ธรรมวิทยาทานร่วมกันนะครับ คราวนี้วิธีการตราสังเนี่ยเมื่อมีคนตายเกิดขึ้นเนี่ยทำอย่างไร ก็จะมีวิธีปฏิบัติอย่างนี้ครับว่าหนึ่งก็คือต้องอาบน้ำศพก่อน อาบน้ำศพต่อมาก็แต่งศพใส่เสื้อผ้าเสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม หาเสื้อผ้าชุดที่ใหม่ๆหรือว่าที่ท่านผู้ตายถึงแก่กรรมเนี่ยชอบใส่เป็นพิเศษต้องถามภริยาถ้าเป็นสามี ถ้าเป็นภริยาก็ถามสามีหรือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับว่าผู้ตายเนี่ย ชอบสีอะไรเสื้อผ้าชุดไหนก็เอาชุดนั่นแหละท่านผู้ชมไปเปลี่ยนให้นะครับอาบน้ำศพแต่งตัวศพเรียบร้อยแล้วต่อมาก็จะเป็นถึงการตราสังและก็วิธีการตราสัง ซึ่งในหนังสือประเพณีทำศพ ฉบับหอสมุดแห่งชาติได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการมัดตราสังไว้อย่างนี้ครับท่านผู้ชม หนึ่ง ถ้าเป็นศพผู้ดี จะ ทำถุงผ้าขาวสามใบครับใบแรกสวมที่ศีรษะของผู้วายชน ใบที่สองครับ ก็คือ สวมที่มือของผู้วายชน ใบที่สามครับสวมที่เท้าของผู้วายชน สอง เอาด้ายดิบ เส้นขนาดนิ้วก้อยทำเป็นบ่วงสามบ่วง สวมที่คอที่คอหนึ่งบ่วง สวมที่มือหนึ่งบ่วงและก็ที่ข้อเท้าหนึ่งบ่วงนี่คำแนะนำของประเพณีการทำศพนะครับเตรียม ถ้าเป็นศพผู้ดีใช่ไหมครับก็หมายถึงผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์แล้วครับท่านผู้ชมมองอย่างนั้นเลยนะครับเมื่อเสร็จแล้ว ก็จะปฏิบัติดังนี้ครับห่อศพด้วยผ้าขาว ยาวสองทบ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเวลาคนเราเนี่ยถึงแก่กรรมแล้วเนี่ยน้ำหนักเพิ่มขึ้นไม่รู้เท่าตัวนะครับบางทีคนตัวเล็กแต่ว่าหนักมากนะครับซึ่งผมก็เคยยกอยู่เป็นประจำแหละครับท่านผู้ชมครับเวลาไปพิธีโดยเฉพาะหลังจากเสร็จพิธีรดน้ำศพแล้วนะก็จะเอาศพใส่หีบไม่หนักจริงๆนะท่านผู้ชม หนักมากต้องใช้หลายคนเลยทีเดียวนะครับสองใช้ด้ายดิบ ขนาดนิ้ว หัวนิ้วมือ ผูกเท้าขึ้นมาเป็นปลอกเป็นปลอก มารัดกับชายผ้าที่เป็นปมก้นหอย ตรงนี้แหละที่เป็นการมัดตราสังนะท่านผู้ชมหลังจากที่เราห่อศพเรียบร้อยแล้วต่อมาจะเป็นการมัดตราสังโดยใช้ด้ายดิบใช่ครับมัดสามปลอกก็คือที่คอ ที่มือและที่เท้า ซึ่งเวลาจะผูกด้ายสามปลอกหรือตราสังนะครับคนโบราณท่านสอนเอาไว้ว่า ผู้ที่จะทำพิธีตรงนี้ได้หนึ่ง ต้องเป็นมัคคนายก สองก็คือต้องเป็นผู้ที่มีเวทมนต์คาถาครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าคนทั่วไปก็ทำได้นะครับหรือว่าใครอยากทำเอาทำหน่อยพี่นั่นแหละทำเถอะไม่ได้นะครับท่านผู้ชมคนโบราณเขาถือนะครับต้องเป็นคนที่มีวิชาความรู้ในเรื่องของเวทมนต์คาถา และก็ต้องเป็นมัคคนายกที่จะต้องทำพิธีตรงนี้ และถ้าท่านผู้ชมอาจจะย้อนกลับมาว่าและผมเคยทำไหม ตอบกับท่านผู้ชมตรงๆว่าผมไม่เคยทำเลยครับ <laughs> ตลอดระยะเวลา ตั้งแต่ปีสามเจ็ดอย่างที่เรียนกับท่านผู้ชมว่าผมไม่เคยทำเลยครับเพราะว่า วัฒนธรรมภาคเหนือนั้นไม่มีการ เรียกว่ามัดตราสังศพนะครับและพี่น้องอีสานพี่น้องภาคใต้หรือพี่น้องภาคอื่นๆจังหวัดอื่นถ้ามีก็มาแนะนำผมบ้างนะครับว่าเขาทำอย่างไรผมเองก็อยากทราบเหมือนกันนะครับ คราวนี้วิธีการผูกศพหรือตราสังศพสามเปลาะเนี่ย จะต้องว่าคาถาอะไร ผู้เฒ่าผู้แก่หรือมัคคนายกท่านก็แนะนำไว้อย่างนี้ครับว่า ขณะที่จะ ผูกที่คอนะครับเวลาผูกต้องผูกที่คอที่มือและไปที่เท้านะครับท่านผู้ชมเวลาจะผูกแล้วนะเตรียมอ๋อนี่สมมติอ้าวครับท่านผู้ชมอ่ะวันนี้ผมมีได้ด้วย <laughs> เนี่ยครับ ต้องผูกที่คอกัน อ่าวันเนี่ยสมมติว่าอ่ะขออนุญาตนี่นะครับท่านผู้ชม <laughs> ติต่างเอานะครับท่านผู้ชมเวลาผูกเนี่ยผูกที่คอก่อน เวลาผูกที่คอเนี่ย ก่อนจะทำพิธีผูกหรือมัดตราสังศพเนี่ยคนโบราณท่านบอกว่าให้ท่องคาถาก่อน อันดับแรกต้องตั้งนะโมสามจบก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสมมติว่าครบสามจบแล้วต่อมาท่านผู้ชมครับเปลาะที่หนึ่งพ่อมัคคนายกก็จะท่องคาถาไปครับท่านผู้ชมครับปุตโตคีเวปุตโตคีเวปุตโตคีเวแล้วก็มัดไปผูกไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมจนกว่าจะถือว่าเรียบร้อยแล้ว พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเรียบร้อยในเปลาะที่หนึ่งปุตโตคีเวนะครับท่านผู้ชมครับปุตโตคีเวต่อมาเปลาะที่สอง คำแนะนำนะครับท่านผู้ชมได้ที่มัดเนี่ยได้ที่มัดตราสังอย่าเด็ดขาดนะครับท่านผู้ชมให้ ลากมากลางลำตัวของท่านผู้ของของผู้วายชนซึ่งมันอยู่ด้านบนอยู่แล้วใช่ไหมครับด้านบนอยู่แล้วก็มาถึงที่มือ แล้วมาผูกที่มือครับสามรอบเช่นเดียวกันว่าคาถาไปครับท่านผู้ชมครับอ่าตรงนี้คืออะไรครับ อันแรกคือปุตโตคีเวใช่ไหมครับต่อมาครับท่านผู้ชมครับก็คือ อ่าภริยาหัตเถภริยาหัตเถภริยาหัตเถว่าไปนะครับสามรอบต่อมาครับที่เท้าครับท่านผู้ชม ก็จะมาที่เท้าศพ พอที่เท้าศพก็ว่าคาถาต่อมาครับท่านผู้ชมครับก็คือ ทะนังปาเททะนังปาเททะนังปาเท สมมติว่าผูเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้สายสิญจน์ฝั่งนี้ครับท่านผู้ชม อย่าเด็ดนะครับท่านผู้ชม ให้ปล่อยไว้อย่างนี้และเอาวางไว้บนร่องครับเออขอโทษ <laughs> ภาษาพื้นเมือง <laughs> วางไว้บนหีบศพนะครับท่านผู้ชมครับเพื่ออะไร เพื่อที่จะโยงด้ายสายสิญจน์นะครับไปที่ภูสายโยง เวลาทำบุญอุทิศหาผู้วายชนจะมีการทอดผ้าบังสุกุลใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับก็เพื่อให้บุญที่ทำอุทิศนะครับ ไหล มหาศพนะครับตามความเชื่อของคนโบราณนะครับนี่คือความเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับวิธีการ ผูกหรือว่ามัดตราสังศพนะครับผูกและมัดตราสังศพ เมื่อผูกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเวลาเอาศพเข้า เวลาเอาศพ เข้าโลงนะท่านผู้ชม ผ้าขาวซึ่งปูรองรับศพด้านหัวนะครับ ผูกเป็นก้นหอยนะครับท่านผู้ชมครับเหมือนผ้าขาวม้า ด้านท้ายก็ผูกเป็นก้นหอยนะครับท่านผู้ชมครับเพื่ออะไรเพื่อเวลายกเนี่ยครับท่านผู้ชม จะยกได้ถนัด และมันจะมีชายผ้าเหลืออยู่ช่วยกันยกหัวท้ายคนตรงกลางก็ช่วยกัน ยกทั้งสองข้างช่วยกันก็จะทำให้การยกศพเข้าหีบบรรจุศพนั้นง่ายขึ้น และคำต่อมาคำแนะนำต่อมาของการนำศพเข้าเข้าเข้าหีบบรรจุศพหรือว่าโรงของคนโบราณท่านบอกว่าต้องให้นอนตะแคงด้วยนะครับท่านผู้ชม ท่านให้เหตุผลว่าทำไมต้องนอนตะแคง เพราะว่าถ้าท่านผู้ชมลองนึกสมัยโบราณสมัยก่อนๆเนี่ย ยังไม่มีน้ำยาฉีดศพเนี่ย เมื่อศพยิ่งไว้หลายวันยิ่งขึ้นอืดครับท่านผู้ชมครับ ก็จะทำให้ศพได้พองพองตัวพองตัวพองตัวอาจจะทำให้หีบบรรจุศพหรือโลงศพแตกได้นะครับเพราะฉะนั้น วิธีการของคนโบราณคือเมื่อเอาศพเข้าหีบบรรจุศพเนี่ยจะต้องนอนตะแคงเวลาจะขยายสมมติว่าศพขยายก็จะขยายได้บ้างนะครับจะทำไม่ทำให้โลงเนี่ยแตกนะครับนี่คือ วิธีการมัตตราสังและก็นำศพเข้าหีบบรรจุศพหรือว่าโลงนะครับ คราวนี้ปริศนาธรรมคำสอนที่แฝงไว้ด้วย พิธีนะมีอะไร ท่านสอนไว้ว่า ปุตโตคีเวนะ มีบุตรบ่วงหนึ่งเกี้ยวพันคอจะกินอะไรก็กินไม่ลงเหมือนกับบุตรเวลาเรามีลูกท่านผู้ชมหลายท่านมีลูกรู้รู้กันดีนะครับจะกินอะไรนึกถึงลูกโอ้อันนี้อร่อย กินไม่ได้ครับเก็บไว้ให้ลูกเพราะว่าลูกเนี่ยเป็นลูกรัก <laughs> ผมก็หลานรักนะครับ <laughs> จะไปไหนก็ห่วงซื้อของขนมมาให้หลานหรือยังพรุ่งนี้บ่ายก็จะไปหาหลานบ้านทาลำพูนละ ก็เป็นห่วงเช่นเดียวกันกับลูกจะกินอะไรนะครับต้องนึกถึงลูกท่านจึงบอกว่าปุตโตคีเวบุตรคือห่วงพันคอ ต่อมาครับทรัพย์ผูกบาท ทรัพย์ผูกบาทาคลอหน่วงไว้ ท่านผู้ชมครับทรัพย์สมบัติที่เราสร้างสมกันมาเนี่ย เมื่อถึงแก่กรรมเอาไปไม่ได้เนี่ยที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับ ยิ่งเราสะสมไว้มากเท่าไรเวลาจะไปไหนมาไหนลำบากนะครับท่านผู้ชม ลำบากตรงไหนห่วงครับ ห่วงว่าล็อกประตูหรือยัง กุญแจล็อกหรือยังหน้าต่างปิดเรียบร้อยหรือยังกลัวขโมยขโจรครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่าเป็นห่วงผูกเท้าเอาไว้จะไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวกนะครับ ต่อมาครับภริยาเยี่ยงบวงหนอรึงรัดมือนา เมื่อก่อนก่อนที่จะแต่งงานไปไหนมาไหนหรือจะทำอะไรเราทำด้วยความสะดวก ตามใจตัวเองแหละว่างั้นเถอะอยากทำอะไรก็ทำแต่พอมีภรรยาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจนะครับเพราะว่าต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราตอนนี้เรามีภรรยาแล้วนะมีลูกนะมีครอบครัวนะต้องดูแลนะครับอย่างนี้ก็คือปริศนาธรรมที่แฝงเอาไว้ในการตราสังศพหรือว่ามัดตราสังศพนะครับพูดโดยรวมแล้วการมัดตราสังศพเนี่ยก็จะมีวัตถุประสงค์อยู่สองอย่างครับท่านผู้ชมแรกก็คือการตราสังศพนั้น ก็เพื่อ ไม่ให้ศพนั้นพองขึ้นจนทำให้โลงแตกนะครับ อย่างที่สองก็คือ การปล่อยเชือกไว้นอกโลงอย่างที่ผมเรียนกับท่านผู้ชมเนี่ยทำไมต้องปล่อยเชือกเอาไว้นอกโลง ไม่ต้องเด็ดออกนะครับก็เพราะว่าเอาไว้ประกอบพิธีทำบุญทักษิณานุปทานหรือทอดผ้าบางสกุลอุทิศหาผู้วายชน เพราะว่าหลังจาก ทำพิธีเรียบร้อยแล้วคืนนั้นก็จะมีพิธีบำเพ็ญกุศลศพสวดพระอภิธรรมศพอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือที่มาที่ไปเหตุผลในการมัดตราสังศพนะครับท่านผู้ชมท่านใดมีโอกาสไปร่วมพิธีตรงนี้มีประสบการณ์ตรงนี้มาบอกเล่าเก้าสิบกันบ้างนะครับเพื่อเป็นความรู้ร่วมกันนะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรับชมช่องรุ่งสารดีนะครับวันนี้ขอนำช่องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ